ดูความแสบของปายปายโอดิโอทุกคนแสบมาก แกงพี่ FC แสบจริงๆ ต้องขออนุญาตพี่ FC เขาด้วยค่ะ คือน้องแกงพี่อะน่ารักอะพี่เขาก็แบบ น่ารักจริงๆ แล้วใดๆคือ ช่วงระหว่างที่นางรอจะขึ้นไปซาวเนาะธนดลยังไม่มา น้องก็นั่งอยู่ในรถ นางก็ไลฟ์ค่ะทุกคนค่ะ คือแกงพี่ FC พี่ FC ก็เข้ามาดู นางก็แกงว่าพี่เขาเป็นหมูเด้งมั่งอะไรมั่ง แสบจริงๆ คือแบบ <laughs> ดื้อดื้อมากทุกคนดูสิ ดูไปไปโอดิโอสิ มาดูสัตว์ มาดูหมูเด้งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ดูความคุณเขา นั่งเธอนั่งไลฟ์อยู่บนรถรอธนดล เพราะว่าต้องขึ้นไปซาวพร้อมกันไงรอธนดลมาก่อนก็เลยนั่งไลฟ์สด ความแสบของเธอดูสิ
กลับมาแล้วครับ หมูเด้งเริ่มคำรามแล้วครับทุกคน คำรามแล้วครับ ตอนนี้เขากำลังคำราม แล้วเขากำลังอยากปีนรั้วออกจากกรงของเขาแล้ว ทุกคนระวังนะครับ โอ้นี่แฟนของผมเอง เขากำลังท้องอยู่ครับ ตอนนี้ คนที่อยู่ข้างๆ แล้วตอนนี้หมูเด้งกำลังอาละวาดแล้วครับ บอกว่าผมมาไลฟ์แข่งทำไม โอ้โห มีเพื่อนมามุงดูด้วยครับ ตอนนี้เขากำลังเถียงกันว่าปายไลฟ์นี่อยู่ ปายทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ นี่เอานี่นี่ชี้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 อุ้ยเนี่ยเอาแอบแอบมีคนแอบ เอาแอบแอบแอบเอาหัวเราะหัวเราะหัวเราะอ้าวนี่มีบอกเพื่อนด้วยเอาคลิปเสียงมาหน่อยดิเอามานี่ เอามานี่เอามานี่ เดี๋ยวเจอมีการบอกด้วย ยืนข้างกันสองคนแบบเหมือนแบบหมูเด้งสองตัวนี้คล้ายๆกันเลย นี่เพิ่งจับมาได้เนี่ยไหนล่ะหายไปไหน
รอนุกก่อนนะหรือจะไปนั่งข้างในก็ได้นะ
ไม่อะไรหมูเด้งหมูเด้งเหมือนหมูเด้งเลย นี่หมูเด้งตัวนี้นี่เหมือนมันหนกเลย
โอ้ยอันนี้น่ารักกว่าเยอะ
เออเนาะน่าใช่แหละแม่
รอตรงนี้ไปก่อนนะ
จ้ะเฮ้ยแล้วมาทำอะไร เอาออกไปเอาออกไป เป็นคนอ้วนที่น่ารักกันทุกคนเลย เป็นคนอ้วนที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับ ชุดแดงเหมือนเจ๊หลิงเลย ไม่ใช่เจ๊หลิง นี่คือหมูเด้ง หมูเด้งอยู่พิษโลกครับ นี่ หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งนี่นี่นี่ดูท่าพ้อยขาของเขาสิเวลาเขายืนเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยดูดูดูเด้อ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 เนี่ยเนี่ยนี่แน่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  หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง นี่นี่แน่ ตามจริงขาเขาแบบดูพ้อยขาอย่างสวย ทุกคนอาจจะคิดว่าแค่ชุดเขาเป๊ะนะดูรองเท้าเขาด้วยครับรองเท้าเขาใส่แบบคู่สีแดงน่าจะไปเช่ามาด้วย ฮึบ พูดแอบดูแอบถ่ายคนเล่าถ่าย คุณเบิ้ลปทุมราชครับ คิดถึงจังเลยไม่มาหากันเลยนะจ๊ะ สบายดีมีแหงใจหรือเปล่าจ๊ะ รอเธอที่ทองหล่อทุกวันเลยนะ คุณเบิ้ลครับมาดูมาดูมาดูหมูเด้ง หมูเด้งที่พิษณุโลกครับ เราค้นพบแล้วอยู่1 2 3 1 2 3 4 4 คน อย่าเพิ่งขึ้นนะ โนหนึ่งผมจะขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะรอ sound check สักแป๊บ คุณมัมต้องดีใจนะมีคนดูคุณมัมตั้ง 1,488 คน